วันนี้พามาชม ทีมงานศิษย์พ่อหลวงครับ แต่วัดบางแก้วสมุทรปราการ วันนี้ทำการฉายอยู่ที่วัดบัวโรยครับ
ออกมาวันแรกมีใครบอกว่า
เป็นจอ เล็กครับ ตู้เบสก็จะเป็นของ วาเทค ทั้งเซตครับผม เดี๋ยวพามาดู ระบบ ขุมพลัง power ครับ
ยังสถานลานบุญของทางวัดบัวโรย อยู่นี่น้องสาวคนใจดีได้โพเงินโพทองไปคุณพี่คนใจ
นี่ครับ
กำลังหาปัจจัยใครจะแลก
mix ก็จะเป็นของวาเทคชุดเครื่องปรุง EQ ก็วาเทคทั้งเซตครับ
นี่พ่อเสร็จจาก ธนาคาร
ส่วน power ก็ใช้ของวาเทคเหมือนกันครับ
แลกเปลี่ยนเปลี่ยนปัจจัยกันได้ตรงนี้ครับ
ใช้ตัว 8,000 IMS ทั้งหมด 3 แท่นครับ 1 แท่น ฝั่งนู้น 2 แท่นครับ
สวัสดีนะไทยคนใจ
ก็จะมีตัว Q 5000R ครับ
เดี๋ยวลุงมีของให้มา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 อย่าไปบอกใครว่าลุงให้นะสาธุมาก่อนได้ก่อน มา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 มีมาแล้วเป็น
ชุดกำลังดีเลยครับ
พุทธโมคาระมังมีธรรมโมคาระมังมีสังโฆโมคาเอกใครที่ชื่ออะไรจ๊ะ กำปั้น
ตอนนี้ก็
นักมวยในโลก
รอเวลาครับ
อยากเป็นอะไรลูกอยากเป็นอะไรบอกลุง
เดี๋ยวพา ไปดูตู้ ใกล้ๆกันครับ
ก็ลืม วางไว้แล้วก็หยิบไปใส่กันมาหลายเมตรกองอยู่ข้าง
ข้าวสารลูกอันนี้ลุงให้ฟรีอย่าไปบอกใครนะลูกนะหลวงพ่อใจดีหลวงพ่อเจ้าเกอร์ใจดีมอบให้ พี่สาวไปกิน
นี่เลย
สาธุโชคดี
ข้างละ 6 ใบครับ 24 นิ้ว
คุณย่าลูกที่มาด้วย
ดูใกล้ๆ
คุณยายนี่คุณย่าลูก คุณย่า บอกย่ามาติดแบงค์ร้อยเดี๋ยวมอบใหญ่กว่านี้ให้ย่า สาธุกระหลัดไทยคนใจเรา
ดอกใหญ่มากครับ
นี่แหละครับเรื่องของบุญเรื่องของกุศลแม้แต่ตัวเล็กๆเป็นเด็กก็จะได้ทำบุญครับอย่าอิจฉา เพราะด้วยความ
ฮอนนิกสัน
เราได้ทำบุญสร้างกุศลครับวันนี้มีโอกาสกันทุก
สองปากครับ แล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ
ปากแหลมครับ
มาต่อแบงค์แต่งติดผ้าป่าลอยฟ้าร่วมบุญสร้างกุศล
ด้านบน
แต่กองบุญแรกนั้นให้ขอแนะนำให้ท่านได้บูชา
นี่ด้านหลัง
ไม้ธูปเทียนทองมาที่มาราบุภามาไร โพเงินโพทองอย่าไปกองทิ้งไว้ครับหาเหรียญเงินติดที่ต้นโพเงินติดที่ต้นโพทอง
สวยงามมากครับ
บูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ รักคุณแม่มากก็อย่าลืมติดปัจจัย
ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าครับ ลมก็ค่อนข้างจะ
แบงค์ร้อยจะแลกเป็นแบงค์20มาแลก
แรงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแรงมาก
อนุโมทนาสาธุเห็นไหมเดี๋ยวลูกสาวตัวเล็กๆบูชาดอกไม้
บรรยากาศดีครับ
ชอบน่าชื่นใจ วันนี้มีแต่คนใจดี วันนี้มีแต่คนใจบุญครับเรียนเชิญไหว้พระปิดทองเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับนะขึ้นไปมาบนมหาเจดีย์นะครับนะ
24 นิ้วข้างละ
ไปกราบไหว้ขอ
6 ใบ รวมก็ 12 ใบครับแค่นี้ก็เสียงสุดยอดแล้วครับ
เปิดฝ่ามือเศรษฐีเข้าไปหาอาจารย์นะผู้
นี่เลยครับ
ถนัด
ทีมงานเสียงหลวงพ่อต่อวัดบางแก้วสมุทรปราการครับ
ท่านในโรงนักเมตตาเจอฝ่ามือเศรษฐีเปิดดวงเศรษฐีกันท่านบน